Confirmation บอกว่าข้อที่หนึ่งได้ทำตามกฎระเบียบหรือไม่ ปฏิบัติตามกฎระเบียบหรือไม่ หนึ่งสองนะ
ครับ
แต่ทำไมผมก็สงสัยว่าทำไม ตัว evaluate อาจารย์เปิดไปช่อง evaluate เนี่ยมันไม่มัน point ไปที่กุญแจเลยอะนะมีข้อกำหนดได้สองไม่สำคัญเท่ากับกุญแจแน่กุญแจได้สามถ้าเก็บกุญแจดีได้สี่ถ้ามีการ control กุญแจได้ห้าเลยนะ มันไม่ได้ถูก point ไปที่ตัว
อ่า
อะไรอะตัวกฎระเบียบเลยอ่ะ อันนี้แค่ข้อตั้งข้อสังเกตนะ discuss กัน
ครับผมฮะ
ครับ
ผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันครับอาจารย์ ทำไมมองเรื่องของกุญแจเป็นตัวสำคัญ
เป็นพระเอกนะอือฮึ
ใช่ครับคือถ้าเราสามารถ control กุญแจได้เนี่ย นะครับ คนที่มาเบิกกุญแจหรือว่าคนที่จะขับรถเนี่ย จะมาเอากุญแจสมมุติว่าผมเป็นคน control กุญแจนะฮะ
อ่า
มีคนมาเบิก ในมือหรือว่าจุดเก็บกุญแจเนี่ยจะมี list รายชื่อของผู้ที่สามารถขับได้
อืม
นั่นหมายว่าถ้า A ไม่มีชื่อใน list ผมก็จะไม่ให้กุญแจไปผมก็จะไม่อนุญาตให้ขับ
อืม อืม
เขาก็ไม่สามารถที่จะเอารถขับไปได้เพราะกุญแจอยู่กับผม
แสดงว่าแนวคิดเนี้ย ถูกสร้างขึ้นมาบนพื้นฐานของความไว้วางใจ respect เคารพคนที่ผ่านการฝึกอบรมว่าเมื่อคุณมีคุณสมบัติ คุณได้ครอบครองกุญแจเนี่ย ถ้าคุณได้ขับเนี่ยมันจะปลอดภัยคนอื่น ถ้าคนอื่นขับเนี่ยมันจะไม่ปลอดภัย อันนี้มันเหมือนกับว่าเออเอาเรา respect เราให้ความเคารพว่าใครที่เราผ่านการคัดเลือกแล้วเนี่ย แสดงว่าคนคนนั้นไว้วางใจได้ แล้วก็จะขับอย่างเขาเรียกว่าอย่างปลอดภัยอ่ะอย่างมืออาชีพ
อ่ะ อย่างถูกกฎระเบียบอะไรประมาณนี้
แสดงว่า ใช่ครับ แสดงว่าระบบเนี้ยต้องถูกสร้างขึ้นมาบนพื้นฐานของ คนขับที่ถูก เขาเรียกว่า ที่มี standard ในตัวเองแล้ว อันนี้ผมมองนะ แต่ถ้าเอาไปแบบว่า
ครับ
เอาไปใช้กับโรงงานที่แบบว่า เองตั้งกฎไปเถอะข้าจะมีกฎมีไว้แหกอะไรเงี้ย ถ้าคนขับนี่มี mindset มีแนวคิดแบบเนี้ย ต่อให้เรา control กุญแจเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะสร้างความปลอดภัยได้ แสดงว่าคนที่ คนของอาจารย์เกียรติศักดิ์เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรไว้เนื้อเชื่อใจได้ <laughs> ถ้าผ่านการอบรมผ่านการคัดเลือกแล้วเนี่ย
เออ
จะสามารถทำอ่าฮะ
ใช่ฮะส่วน ถ้าดู checkpoint ที่ผ่านมามันก็จะมีเรื่องของการ follow up แล้วก็อบรมทบทวน
อาจารย์
อยู่ตลอดตามกรอบระยะเวลาของแผนการฝึกอบรมอะไรประมาณนี้ฮะ
ครับครับ
ขออาจารย์ ขอเสริมให้อาจารย์ครับขอเสริมนิดหนึ่งครับ
ครับผมฮะ
คือที่อาจารย์ทำอ่ะก็คือ ในเรื่องของเครื่องจักรกุญแจเนี่ยมันเป็น15%ของต้นเหตุ ส่วนสาเหตุ 88% เกิดจากคนเพราะว่าอาจารย์กำลังป้องกันทั้งตัวของต้นเหตุก็คือกุญแจเป็นต้นเหตุเพราะมันจะต้องไปขับเคลื่อนให้กับ รถฟล์คลิฟต์มันสามารถเดินทางได้ใช่ไหมฮะหรือทำงานได้ก็เป็นการป้องกันที่ต้นเหตุ ส่วนสาเหตุคือ 88% แปลว่าคนต้องผ่านการอบรมมาแล้ว 88% เนี่ยมีความรู้แน่นอนนะครับ โอเคประมาณนี้ไหมฮะอาจารย์เป็นอาจารย์ป้องกันทั้งต้นเหตุและสาเหตุใช่ไหมฮะ
ครับ ครับประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับก็คือคนที่ได้รับอนุญาตผมก็จะมี list รายชื่ออยู่แล้ว จริงๆแล้ว ก็ของผมแล้วก็คนไม่เยอะเนาะโรงงานเล็กๆอะไรนะฮะ
อาจารย์มี incentive ไหม อาจารย์มีอะไรจูงใจเขาอะ มี incentive ไหม
มีอะไรจูงใจไหม
สำหรับคนขับโฟล์คลิฟต์มา
ผมอย่างนี้ฮะผมเริ่มต้นเนี่ยผมคุยเคสตัวอย่างอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น
อืม
ผมว่าเรารับผิดชอบชีวิตคนไม่ไหวนะ
อืม
เรารับผิดชอบชีวิตคนไม่ไหวเหมือนปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังใช้อยู่ฮะผมเดินไปเนี่ยเดินหน้างานนะก็เห็นพวกลิฟต์ขับเร็วเนี่ยผมเรียกเลยผมโบกเลย
อืม
เราขับมาความเร็วเท่าไหร่ผมถามก่อนเลยนะ
อืม
แล้วก็ถามถึงกฎ ขับรถภายในอาคารเนี่ย ความเร็วเท่าไหร่เขาตอบได้หมดนะฮะ
อืม
แล้วเนี่ยถ้าผมเดินมาเนี่ย เห็นผมไหมผมถามเลย เขาก็บอกเขาเห็น เอ้ยแล้วถ้าผมไม่เห็นเราอ่ะ ผมมีโอกาสเดินมาชนเราไหม แล้วเรามีผมเดินไม่หยุดเนี่ยเรามีโอกาสที่จะชนผมไหม ผมถามต่อไปว่าแล้ว รับผิดชอบชีวิตผมได้ไหม
อืม
แล้วถ้าไม่ใช่ผมอ่ะ ถ้าเป็นเพื่อนเป็นญาติ ของเราอ่ะ ผมถามอย่างนี้ฮะ บางครั้งเนี่ยมันก็มีคนหมั่นไส้อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาฮะเวลาเราคุยเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวไว้บ้างนะฮะ
เนี่ย อืม อืม <laughs> <laughs> หมันไส้ก็หมันไส้ก็หมันไส้ไปฮะเดี๋ยวตีหัวแล้วกัน
แต่ส่วนใหญ่ก็จะจบด้วยดีฮะส่วนใหญ่จบด้วยดี
<laughs> อืม อืมอืม
บางทีลงรถมาก็มีอารมณ์บ้างนะครับแต่ว่า ผมบอกว่าผมคุยอ่ะ ด้วยความห่วงใย นะ เหตุมันเกิดขึ้นน่ะคนที่รับผิดชอบก็คือเรา
อืมอืม
แต่ถามว่าถ้าเกิดมันถึงขั้นสูญเสียชีวิตเนี่ยเรารับผิดชอบชีวิตคนไหวไหม ในโรงงานเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีบาดเจ็บถึงขั้นสูญเสียถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่แค่ กฎระเบียบในโรงงานเท่านั้นนะ มันเป็นกฎหมายที่เราทำให้คนอื่นเสียชีวิตเนี่ย ทำยังไงอ่ะติดคุกลูกเมียอยู่ยังไงอ่ะ อะไรประมาณนี้ฮะ
อืม ครับ
แต่ว่า
แล้วได้ผลไหมฮะ
ก็ได้ผลนะก็เดินกลับขึ้นรถ
ได้ผล โอเคโอเคโอเค
ผมขอโทษครับพี่อะไรประมาณเนี้ยก็
อ๋อ
จะออกแนวนี้ฮะส่วนใหญ่จะออกแนวนี้ผมขอโทษครับพี่ไม่เป็นไรคราวหน้าก็ระวังหน่อยละกันความเร็วที่กำหนดไว้เนี่ยคิดว่า
อืม อ๋อ
เราคิดว่าเราเนี่ยจะหยุดรถได้ทัน ไอ้5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
อืมอืม
นะแต่ถ้าเรามาเร็วกว่านี้นะมันอาจจะหยุดรถไม่ทันแล้วโรงงานเราเนี่ย ทางร่วมทางแยกเนี่ยมุมอาคารเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะช่วงรอยต่อ A B C D เนี่ย เรามองไม่เห็นทุกรอบด้านหรอก นะ สัญญาณเสียงมีก็ใช้นะครับผมเคยเอาอันนี้ เลเซอร์สีลายของ ที่มันติดกับรถโฟล์คลิฟต์นะฮะ
อ่าอ่าอ่า
เพื่อที่จะ มีระยะที่ปลอดภัยอะไรประมาณนี้
เป็นระยะที่ปลอดภัย
ใช่ฮะก็มาทดลองใช้
มัน work ไหมครับ
มัน work ไหมมัน ไม่ค่อย work ครับอาจารย์
<laughs> ทำไมอ่ะ
มัน ซื้อมาชุดหนึ่งก็ทดลองใช้แล้วมันอาจจะต้องมีฟังก์ชันเพิ่มเติมเวลา อันนี้ฮะเพราะซื้อมาเนี่ยต่อปุ๊บมันติดตลอดเลยฮะหนึ่งติดตลอดแล้วไป รถไม่ได้ใช้ตลอดมันทำให้รถแบตรถหมด
อ๋อ
ครับ ครับ
เอ๊ะติดตั้งไม่ถูกต้องหรือเปล่าครับอย่างนั้นน่ะ
ติดตั้งมันมาเพียวๆนะฮะมันไม่มีตัว <laughs> รีเลย์ไม่มีตัวอะไรเลยฮะ
แล้วฮะ
อาจจะ
รถเราเป็นรถไฟฟ้าเนาะ พ่วงกับแบตเตอรี่
มีทั้งน้ำมันมีทั้งไฟฟ้าใช่
อ๋อทดลองกับอะไรครับเนี่ย
พวก มี ทดลองกับรถน้ำมันนะครับ
อ๋อเอามันก็กินแบตไปเรื่อยๆเลยทั้งนั้นน่ะ
ใช่ครับกินแบตไปเรื่อยๆ
อ๋อ เอาแบบสตาร์ทแล้วติดไม่มี
อาจจะต้องมี <laughs> option เสริม ก็คือเวลา ติดเนี่ยเวลาขับรถเนี่ยอาจจะให้มันติดแต่ว่า โรงงานยังไม่เสร็จดีอะฮะพื้นที่มันค่อนข้างที่จะไอ้นี่แล้วก็ เรื่องของ พื้นที่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ คับแคบแล้วก็ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ฮะมันอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ยังไม่ได้ขีดสีตีเส้นยังไม่ได้แบ่งชัดเจนยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย
ใช่ฮะก็มีเรื่องของตีเส้นทางเดินอย่างเดียวฮะทางรถนี่ยังไม่ได้ตีนะเพราะว่าอนาคตเนี่ยของผมเนี่ยจะมีรถ
อืม
AGV วิ่งข้างในด้วยฮะ
เอาไว้ทำอะไรฮะ
ขนส่งยางครับ
อ๋อ
คือของผมเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยระบบ automation เกือบ100%ฮะ
100%หมายความว่าเราใช้ robot เราใช้แบบ
และใช้ robot ใช้
หุ่นยนต์
รถใช้สายพานลำเลียง
อ๋อ
อะไรประมาณ
แล้วขนยางนี่ใช้อะไรฮะใช้สายพานลำเลียงหรือว่าใช้รถแบบ
ใช้สายพาน
อ๋อ
สายพานครับตอนอนาคตจะเป็นสายพานแล้วก็จะมีบางช่วงที่เป็นรถจะใช้รถ AGV ครับ
อืมคนยังขับอยู่ไหมฮะ
รถ AGV นี่ไม่ใช้คนแล้วครับ
ไม่ใช่คนขับนะครับ
ใช่ครับ
ว่าแล้วว่าแล้ว <laughs> ใช้อะไรขับครับ <laughs> ใช้เป็นอะไรฮะเป็น
<laughs> เป็นโปรแกรมนะ
AI เป็นระบบนำทาง
ใช่ครับ
อืม อ่า
เป็นระบบนำทางฮะ
ครับ
ก็คนก็จะอยู่แต่ หน้าเครื่องอย่างเดียว
control หน้าเครื่อง
ใช่ก็เครื่องครับ เรื่องของการส่งนี้เป็นระบบอันนี้หมดแล้ว
ครับ อืมกำลังการผลิตเหมือน500คนแต่ใช้50คน
จาก
control
บริษัทแม่ที่จีนนะครับเกือบ5,000นะฮะ แต่ว่ามาที่เนี่ยเหลือประมาณ2,400ครับ
อืม คนละฮะ2,400
ใช่ครับ
อ๋อใช้ auto ไปแล้วโน่นนี่นั่นไปแล้วลดคนไปครึ่งหนึ่ง
ครับ
5,000ลดเหลือ 2,400
ที่นี่ค่อนข้างที่จะใหญ่ครับ285ไร่สร้างเต็มพื้นที่เลยครับอาจารย์
โอ้ เต็มเอียดเลย
ไม่เหมือน ไม่เหมือนที่แรกครับไม่เหมือนที่ผ่านมาที่คอนเซอิฮะที่ทำ Mizenboshi เนี่ยอันเนี้ยโรงงานค่อนข้างเล็ก
อืม ครับ เดี๋ยวหลังอาจารย์ก็จะมาแชร์เรื่อง robot ให้ฟัง
อ๋อ
<laughs> ใคร
<laughs> ได้ฮะได้
ใครที่ทำงานกับ robot เดี๋ยวจะเชิญอาจารย์ มาพูดเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานกับ robot เพราะว่าเราน่าจะเข้าสู่ยุค robot ยุค AI กันแล้วนะ
อ่าครับ
คิดว่าเข้ามาแล้วล่ะเข้ามาแล้วแบบไม่รู้ตัว
แต่ที่ เข้ามาแล้วฮะก็จริงๆแล้ว
<laughs> เออ
ที่คอนเซอิของผมเนี่ยก็มี robot ใช้ก็คือทำเอง เพราะว่าคอนเซที่ญี่ปุ่นก็จำหน่าย robot ด้วยฮะ ก็จะเป็น
อืม
หุ่นยนต์เป็นแบบคันที่อะไรพวกนี้รับ ออกแบบติดตั้งหมดนะฮะ
ครับ อืมแล้วมี AI เข้ามาด้วยไหมฮะ
ก็มีฮะตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วฮะ
เริ่มมีเข้ามาแล้วด้วย
ใช่ใช่
ครับ โอเคเดี๋ยววันหลังอาจารย์เกียรติศักดิ์มาเล่าให้ฟังครับ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับอาจารย์เชิญเลยครับ
ครับผมฮะ
<laughs> ต่อได้เลยฮะ
อันนี้ตัวอย่างเรื่องของจุดจอดแล้วก็จุดเก็บกุญแจนะฮะจุดเก็บกุญแจ ก็จะมี อันนี้ก็คือถ้า ไม่เยอะมากแล้วก็ อาจจะเป็นรูปแบบที่ทำได้ง่าย ๆนะครับมีผู้ที่อนุญาต ผู้ให้การอนุญาตแล้วก็ผู้ที่ได้รับการอนุญาต นะครับ ก็จะมีบันทึกอันนี้กรณีที่รถไม่เยอะนะครับ ใช้รูปแบบนี้ นะครับ ก็ณจุดนี้ ก็จะมีคน control ว่า คนที่มาเอากุญแจแล้วลงบันทึกเนี่ย เป็นคนคนเดียวกันในรูปไหม อันนี้ที่ผมทำนะครับ เป็นคนเดียวกันในรูปไหม
อืมอืมอืม
อันนี้ผมทำติดไว้ที่ ป้อมรปภฮะที่เดิมเนี่ยของผมเล็กๆ มีโฟล์คลิฟต์อยู่คันเดียวฮะ
อ๋อ ก็ให้เราพอช่วยเช็ค
ใช่ใช่ฮะ
ครับผม
Checkpoint ที่17นะครับ
ครับ
ก่อนเริ่มงาน construction นะครับ อันนี้งานก่อสร้างเนาะงานที่เป็นลักษ
งานก่อสร้าง
ณะงานพิเศษเนาะ นะครับ
ครับ
ตอนที่ออเดอร์เนี่ยจะต้องส่งข้อมูลอันตรายให้กับผู้รับเหมาทราบ
โอ้ตั้งแต่แรกเลยนะ process แรกเลย
ตั้งแต่แรกฮะตั้งแต่แรกคุยงานกันแล้วฮะคุยงาน อย่าง คุยงานกันแล้ว นะครับ พอคุยงานเสร็จแล้วเนี่ย นะครับ เราก็จะแจ้งข้อมูล ความเป็นอันตราย ให้กับเขาไป นะครับ แล้วก็ จัดซื้อจะออก PO เนี่ยนะครับ ตอนที่เขา ก่อนจะออก PO นะครับ ทางผู้รับเหมาเนี่ยจะต้องส่งข้อมูล การรองรับ เกี่ยวกับจุดอันตรายที่เราแจ้งไปว่าเขามีมาตรการในการรองรับยังไง มีมาตรการในการจัดการหรือว่าทำยังไงเพื่อที่จะป้องกัน อันตรายนั้นไม่ให้มันเกิดขึ้นกับทีมงานของเขา พอเขา confirm ตรงนี้มาเนี่ยถึงจะออกเป็น PO จัดซื้อถึงจะออก PO ได้ นะครับ ก็จะกำหนดเป็น procedure แบบนี้เลยฮะ
อืม
ในจุดที่ต้องไปตรวจสอบนะครับ ได้มีการส่งข้อมูลเรื่องของความเป็นอันตรายให้กับผู้รับผิดชอบงาน